รายการแรกนะคะ รายการที่1นี้นะ เป็นพระสมเด็จค่ะ เนี่ยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงค่ะ เนื้อหนึบๆเนื้อเก่าๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยนะคะ เนี่ยนะคะ รายการนี้นะ รายการที่1ค่ะ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่1นะจ๊ะ300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่1รายการต่อไปค่ะ รายการที่2รายการที่2นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เส้นผ่าปากเห็นชัดเจนเลยค่ะ ขอบข้างนะคะ ขอบข้างเหรียญนี้เก่านะคะ เหรียญนี้เก่า ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ รายการที่2 300 บาทค่ะ รายการที่2รายการต่อไปนะคะ รายการที่3จ้ะ รายการที่3นี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญนะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อโลหะสีเงินแบบนี้เลย เหรียญสวยนะคะ เส้นเหรียญเห็นชัดเจนดูดีแบบนี้เลยจ้ะ เนี่ยนะคะ เส้นเหรียญสวยๆชัดเจนดูดีแบบนี้เลย สภาพดีนะคะ สภาพสวย องค์นี้นะคะ เคยผ่านการใช้งานมา ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เป็นตัวหนังสือเป็นยันเส้นเหรียญสวยๆเขียนปี 2507 นะคะ เนี่ยนะ ขอบข้างนะคะ รายการนี้นะคะ รายการนี้รายการที่3รายการที่3นี้นะคะ300 บาทค่ะ รายการที่3รายการต่อไปค่ะ รายการที่4เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ องค์นี้นะคะ จะเป็นเนื้อโลหะสีทองสวยๆมีคราบเบ้าติดมาแบบนี้เลย เนี่ยนะ มีคราบเบ้าสวยๆติดมาแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ รายการนี้ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยเป็นเนื้อโลหะสีทองคราบเบ้าติดเห็นชัดเจนเลยนะคะ ตามซอกเนี่ยนะ เห็นคราบเบ้าชัดเจนแบบนี้เลย รายการนี้ค่ะ รายการที่4 300 บาท300 บาทนะคะ รายการที่4ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่5รายการที่5นี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญสภาพผ่านการใช้งานมาค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ เก่าๆนะคะ ตัวเหรียญ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเหรียญนะคะ รายการนี้นะจ๊ะ รายการที่5 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่5ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่6นะคะ องค์นี้เป็นพระเนื้อดินจ้ะ เห็นเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพระสีเทพนะจ๊ะ เป็นพระสีเทพนะ ไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะ ไม่ทราบกุ เป็นเนื้อดินค่ะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยคราบกุคราบเก่ายังพอเห็นชัดเจนนะคะ ตามซอกสวยๆแบบนี้ใบหน้าท่านยังมีเห็นนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะ เนี่ยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระเนื้อดินค่ะ พระสีเทพนะจ๊ะ รายการนี้นะจ๊ะ รายการที่6 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่6รายการต่อไปค่ะ รายการที่7นะจ๊ะ รายการที่7นี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นการหล่อโบราณแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ เป็นการหล่อโบราณสวยๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญด้านหลังค่ะ จะมีรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ ตัวเหรียญด้านหลังนะคะ จะเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเดิมๆ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการนี้นะคะ รายการที่7 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่8แล้วนะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่8นี้นะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ องค์นี้นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยคราบกุคราบเก่านะคะ มีคราบเบ้าติดมาด้วย สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน รายการนี้นะคะ รายการที่8 300 บาทค่ะ รายการที่8นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการที่8นะคะ300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่9รายการที่9นี้นะคะ เป็นพระขุดสระเนื้อผงค่ะ เก่าๆมันๆแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆมันๆแบบนี้เลยค่ะ พระขุดสระนะคะสวยๆเป็นพระเนื้อผงคราบกุคราบเก่าชัดเจนนะคะ ทั่วทั้งองค์เลยค่ะ คราบกุคราบเก่านะคะสวยๆชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่9 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่10นะจ๊ะ รายการที่10นี้แล้วค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เหรียญนี้นะ เหรียญหลวงพ่อกันเนื้อทองแดงเก่าๆกระไหลทองเดิมๆเลยค่ะ ตัวเหรียญนี้นะคะ สวยเก่าสภาพดีนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ขอเบ็ดสวยๆเส้นเหรียญนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เส้นเหรียญสวยๆนะ มาพร้อมใส่กรอบใส่ตลับสีทองฝังเพชรด้านหน้าแบบนี้เนาะสวยค่ะพร้อมกรอบเลยมาพร้อมกรอบก็ไปพร้อมกรอบรายการที่10นี้นะจ๊ะ300บาท300บาทนะจ๊ะรายการที่10จ้ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่11นะคะรายการ11เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปี69นะคะเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปี69เนื้อทองแดงรมดำค่ะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย นะคะขอบข้างเป็นแบบนี้นะ ด้านหลังค่ะด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีเส้นเหรียญสวยนะคะ รายการนี้ค่ะรายการที่11 300บาท300บาทนะคะรายการที่11ค่ะรายการต่อไปนะคะรายการที่12เหรียญหลวงพ่อกันเนื้อสีเงินฉลุลายนะคะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันเนื้อโลหะสีเงินฉลุลายแบบนี้เลยตัวเหรียญเป็นปี2469ค่ะ เป็นเนื้อโลหะสีเงินฉลุลายแบบนี้นะคะสวยๆเดิมๆด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง นี่นะคะขอบข้าง รายการนี้ค่ะรายการที่12 300บาทนะคะเหรียญฉลุลาย เนื้อสีเงินนะคะ300บาทนะคะรายการที่12รายการต่อไปค่ะรายการที่13เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เนี่ยนะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างสวยๆเก่าๆสภาพใช้แบบนี้เลยนะคะสวยๆเก่าๆคลาสสิกแบบนี้สภาพใช้นะจ๊ะองค์นี้ใต้ฐานไม่มีรอยจานนะจ๊ะรายการนี้นะรายการที่13ค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง300บาทค่ะรายการนี้ รายการต่อไปค่ะรายการที่4ขอโทษทีค่ะรายการที่14นะคะ รายการนี้ค่ะเป็นพระเนื้อชินนะคะเนื้อชินไม่ทราบกุ สวยเก่าแห้งๆแบบนี้เลยค่ะองค์นี้นะคะสวยๆเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย นะคะเลี่ยมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้จ้ะ เนี่ยนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆเปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้เลยนะคะคราบกุคราบเก่ายังเห็นอยู่นะคะเนื้อชินคือแห้งมากๆอ่ะเนี่ยนะคะ เนื้อชินเก่าๆแห้งๆเลยค่ะรายการนี้นะ รายการที่14ค่ะ300บาทมาพร้อมกรอบแบบนี้นะคะเปิดหน้าเปิดหลัง300บาทนะคะรายการที่14รายการต่อไปนะคะรายการที่15จ้ะ รายการที่15นี้นะคะเป็นสีเทพ เป็นพระสีเทพพิมพ์นี้ค่ะเนี่ยนะพระสีเทพพิมพ์นี้เลย เนื้อดินนะคะเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยสภาพดีนะคะสภาพสวย เนี่ยนะคะ สภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลยค่ะ เนื้อดินสีเทพนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่15 300 บาทค่ะ รายการที่15นะจ๊ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่16เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินสภาพผ่านการใช้งานมาเก่าๆแบบนี้เลย สภาพผ่านการใช้นะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุนะคะ สวยๆ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆแบบนี้นะคะ เปิดหน้าเปิดหลัง รายการนี้ค่ะ รายการที่16 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่16เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ300 บาท รายการที่16ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่17นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมเนื้อสีเงิน เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี82เนื้อสีเงินค่ะ หน้าตาท่านยังเห็นชัดเจนนะคะ เส้นเหรียญสวยๆหัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดีนะคะ ขอบข้าง ไม่มีห่วงนะจ๊ะ เหรียญนี้นะ เป็นเหรียญเนื้อสีเงินนะจ๊ะ รายการนี้นะคะ รายการที่17 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่17ค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจน้องฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามกันทางช่องไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดนะคะ ของราคาถูก ราคาไปต่อกันได้นะคะ ทุกคลิปทุก EP กันเลยจ้ะ จัดส่งฟรีนะคะ มีบริการด้วยนะคะนะสายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ องค์ละ300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ จัดส่งฟรีนะคะ รายการนี้นะจ๊ะเป็นรายการที่17 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่18นะคะ องค์นี้ไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรนะ เป็นรูปหล่อนะคะ เป็นรูปหล่อเนื้อสีเงินมีน้ำหนักค่ะ รูปหล่อเนื้อสีเงินแบบนี้เลย เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ สวยๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลย ไม่ทราบกุนะคะ เนี่ยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นอุปคุตหรือเปล่านะคะ เป็นเนื้อสีเงินแบบนี้เลยค่ะ สวยๆนะคะ สวยๆเลยมีน้ำหนัก เนี่ยนะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะ รายการนี้ค่ะ รายการที่18 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่19รายการที่19นี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณค่ะ เหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อเก่าๆเหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลย ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ สภาพเคยผ่านการใช้มางานมาค่ะ เนี่ยนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ รายการที่19 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่20นะคะ รายการที่20นี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเนื้อสีเงิน เนี่ยนะ เหรียญหลวงพ่อกวยเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อสีเงินสวยๆแบบนี้เลย สภาพดีใบหน้าท่านยังชัดเจนนะคะ หัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆ ด้านหลังเหรียญเป็นยันแบบนี้ค่ะ เขียนปี 2521 เนี่ยนะคะ ด้านหลังเหรียญนะคะ เป็นยันแบบนี้เลย เขียนปี 2521 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยเนื้อสีเงิน ขอบข้างค่ะ เนี่ยนะคะ รายการนี้นะจ๊ะ รายการที่20 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่20ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่21นะคะ รายการที่21นะจ๊ะ รายการนี้นะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดมีตัวฉอด้านหลังนะ เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดค่ะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก มีตัวฉอชิงด้านหลังแบบนี้เลยสวยๆเดิมๆนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่21นะคะ300 บาทจ้ะ ใต้ฐานนะคะจะเป็นแบบนี้300 บาทนะคะ รายการที่21ค่ะ เนี่ยนะคะ300 บาทนะคะ รายการที่21รายการต่อไปนะคะ รายการที่22รายการที่22นี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อโลหะสีเงินฉลุลายค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อโลหะสีเงินสวยๆฉลุลายแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ เขียนปี2467ค่ะ ด้านหลังเป็นปี2467นะคะ เหรียญนี้เนื้อโลหะสีเงินฉลุลาย สวยเดิมสภาพดีเลยนะคะ รายการนี้นะ รายการที่22 300 บาทจ้ะ300 บาทนะจ๊ะ รายการที่22รายการต่อไปค่ะ รายการที่23รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีค่ะ หน้าตาท่านชัดเจนสวยๆเลยนะคะ หัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา เป็นเหรียญรุ่นอายุยืนนะจ๊ะ เหรียญหลวงปู่ศรีองค์นี้นะ ด้านหลังเหรียญเขียนปี2517ค่ะ ด้านหลังเขียนปี2517นะคะ เหรียญหลวงปู่ศรีเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้เลยนะคะ รายการนี้ พระบ้านๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ เนี่ยนะ300 บาทค่ะ รายการที่23รายการต่อไปค่ะ รายการที่24ค่ะ รายการที่24นี้นะคะ เป็นพระแบบนี้ค่ะ เนื้อชิน เขาเรียกพระอะไรไม่ทราบนะคะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อชินนะคะ หน้าตาท่านยังเห็นชัดเจน เนื้อชินคือแห้งมากๆค่ะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อชินมีน้ำหนักนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวย เนี่ยนะคะ เนื้อชินนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้รายการนี้ค่ะ รายการที่ 24 300 บาท รายการที่ 24 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 25 เป็นพระเนื้อดินสีเทพนะคะ พระเนื้อดินสีเทพพิมพ์นี้ค่ะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีนะคะ สภาพสวย เนื้อดินคือแห้งมากๆอะนะคะ สวยเดิมสภาพดีไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์รายการนี้นะคะ รายการที่ 25 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 26 รายการที่ 26 นี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสงวนนะคะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงพ่อสงวนนะคะ แบบนี้เลย ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้ หน้าตาท่านยังชัดเจนอยู่นะคะ ส่วนด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเขียนปี 2505 เป็นยันแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะจ๊ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 26 300 บาทจ้ะ รายการที่ 26 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 27 ค่ะ รายการที่ 27 นี้นะคะ เป็นพระไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อองค์ใหญ่นะจ๊ะ องค์ใหญ่ เป็นเนื้อโลหะสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อโลหะสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ สภาพดี ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน รายการนี้นะคะ รายการที่ 27 300 บาทค่ะ รายการที่ 27 พระเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ สีเงินสวยๆเก่าๆแบบนี้ 300 บาทค่ะ รายการที่ 27 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 28 แล้วจ้ะ รายการที่ 28 เป็นพระเนื้อดินพิมพ์นี้นะคะ รายการที่ 28 เป็นพระเนื้อดินพิมพ์นี้เลยหน้าตาท่านเห็นชัดเจนค่ะคราบกุคราบเก่าตามซอกยังเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 28 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 28 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการเซตนะคะ วันนี้มีมาแค่1เซตนะจ๊ะ รายการเซตนะ เซตเดียวนะจ๊ะ องค์ละ 500 บาท องค์ละ 500 บาทค่ะ เริ่มจากนะคะ หลวงพ่อเงินเนื้อขันเงินนะคะ เนี่ยนะ หลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เป็นเนื้อขันเงินสวยๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพเคยใช้ สภาพเคยใช้นะคะ รายการนี้นะ500 บาทค่ะ รายการนี้ หลวงพ่อเงินเป็นเนื้อขันเงินนะคะอ๋อขอโทษทีค่ะ เป็นเนื้อขันลงหินนะคะ เป็นเนื้อขันลงหินค่ะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเนื้อขันลงหินนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ องค์นี้เนื้อขันลงหินนะคะ500 บาทนะคะ รายการนี้นะคะ500รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปองค์นี้เป็นมีดหมอค่ะ มีดหมอรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะแหนบเงิน แหนบเงินทั้งองค์เลยนะคะ มีดหมอแบบนี้นะ เป็นแหนบเงินค่ะ500 บาท500 บาทนะคะ รายการนี้นะ500 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้ว เป็นเขี้ยวค่ะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เขี้ยวคือเก่าแห้งมากเลยเนี่ยนะคะ เขี้ยวคือเก่าแห้งธรรมชาติแบบนี้เลยค่ะ สวยๆนะคะ ถักเชือกลงรักปิดทองมาแบบนี้เนาะเนี่ยนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ500 บาทค่ะ องค์นี้นะคะ500 บาท เนี่ยนะคะ500 บาทนะคะ รายการนี้ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะ องค์ละ500นะคะ